สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องพนิดาพารวยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะสำหรับชุดตารางเด่นเนาะงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2565 มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมเรามาดูผลกันก่อนเนาะว่าเข้ากี่คู่นะคะ ผลที่ออกนะคะก็คือ 589 239 นะคะ มาดูตารางตัวเด่นเรานะคะสำหรับ 5 เนาะ5เรามานะคะ 8 เรามานะคะ9เราหลุดเนาะพี่น้องจ๋า9ไม่มาเนาะ ส่วน 2 มานะคะ3ก็มาเนาะ อ้าวรอบนี้ขาดเฉพาะ 9 นะคะ ขาด 9 ตัวเดียวเนาะตารางเราจะแตก 6 ตัวอีกแล้วนะคะพี่น้องจ๋ามาดูตัวที่แอดจับคู่เนาะตัวที่แอดเจาะนะคะ ล่างของ 6 ตัวก็คือ 58 58 มาตัวที่แอดเน้นนะคะมาในชุดกันเนาะ58 นะคะ ส่วนล่างของ5ตัวก็คือ 89 89 แอดก็หลุดไปเนาะ9ไม่มีนะคะส่วนล่างของ4ตัวก็คือ 29 29 แอดก็หลุดไปนะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็ล่างแล้วก็บนนะคะ239นะคะอันนี้แอด39 39มาเนาะพี่น้องจ๋าอันนี้บางทีแอดก็จับสูตรนอกมาด้วยเนาะจับในตารางด้วยนะคะ39เข้าบนนะคะพี่น้องจ๋าเข้าบนเนาะ เข้าล่างของ6ตัวแล้วก็เข้าบนนะคะยินดีกับพี่ๆที่ตามสูตรนี้ด้วยเนาะ อันนี้งวดที่เท่าไหร่แล้วเนาะ อันนี้แอดเขียนไปด้วยเนาะงวดที่5งวดที่6อันนี้งวดที่7นะคะ7งวดติดนะคะ7งวดติดแล้วนะคะอันนี้คืองวดที่7นะคะ รอว่าจะมีงวดที่8ติดหรือเปล่าเนาะ รอลุ้นกันของวันที่1เนาะพี่น้องจ๋าขอให้มานะคะ <coughs> แล้วก็พี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ โปรโมชั่นฟรีหมดแล้วนะคะพี่น้องจ๋าทีนี้มีค่าสมาชิกนะคะ ลายตามนี้เนาะ วีนานะคะ แอดมาแล้วแจ้งด้วยนะคะว่าเข้าห้องพนิดาเนาะ เข้าห้องพนิดานะคะแจ้งแอดด้วยเนาะแอดจะได้ดึงถูกห้องถูกกลุ่มเด้อพี่น้องจ๋าดึงพิษห้องบ่ไหวเด้อนะคะพี่น้องจ๋า แอดมาแล้วแจ้งด้วยนะคะติดต่อสอบถามได้เนาะเพราะว่าแอดให้ฟรีไปตั้งแต่วันที่10กรกฎาคมนะ10ถึง31เนาะช่วงโปรโมชั่นฟรีหมดแล้วนะคะทีนี้ก็จะมี ค่าสนับสนุนปากกาเนาะบำรุงห้องนะคะ ติดต่อสอบถามได้เนาะ มาดูตารางตัวเด่นกันนะคะว่า มีตัวไหนกันบ้างนะคะ สำหรับตารางตัวเด่นในวันนี้นะคะ ตารางตัวเด่นแอดก็จะมี7 4 3 2 1 9นะคะ9หรือ6เนาะ9หรือ6นะคะมาคู่กันนะคะสำหรับตัวที่แอดจับให้นะคะตัวที่แอดจับคู่ให้ ก็จะมี72 73 74 79นะคะอุ้ยทำไมแอดเขียนตัวใหญ่จังเลย เดี๋ยวจะพยายามเขียนเล็กลงเนาะพี่น้องจ๋า ชินไปละเขียนตัวใหญ่31 32 34แล้วก็38เนาะทีนี้เรามาดูในชุดกันนะคะ ชุดกันนะคะแอดก็มี17 14 12แล้วก็82นะคะพี่น้องจ๋า ทีนี้เรามาดูตัวที่แอดเน้นเนาะว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นเนาะก็จะเน้นไปที่74 79หรือ76นะคะ9กับ6ตัวเดียวกันเนาะกลับหัวด้วยเด้อ31 34นะคะ สำหรับในชุดกันนะคะแอดเน้นไปที่71 12นะคะ ถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นเนาะพี่น้องจ๋าส่วนมากแอดก็ลงอย่างละสูตรเนาะหน่อยคลิปหนึ่ง ลาวคลิปหนึ่ง ไทยวันนี้ยังไม่ได้ลงให้เลยพี่น้องจ๋าลงเฉพาะในกลุ่มไปตั้งแต่ วันเสาร์เนาะ เดี๋ยวลงหน้าช่องให้เด้อพี่น้องจ๋าแอดก็ทำแป๊บนึงนะคะก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะก็ ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ